คำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้นจะแบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และบั้นปลายของชีวิต โดยคำทำนายในช่วงต้นได้กล่าวเอาไว้ว่าชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้น ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ในช่วงต้นจะลำบากพอสมควร ชีวิตจะต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว อาจจะมีปัญหาเรื่องเข้าใจผิด มีคนริษยาใส่ร้ายป้ายสีจากผู้ไม่หวังดี ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนในช่วงอายุ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ปี ให้ระมัดระวัง การถูกพูดให้ร้ายป้ายสีจากผู้ไม่หวังดี คนลักษณะผิวขาวเหลืองจากทิศตะวันตกจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ ซึ่งคนคนนี้อาจจะมาในรูปแบบเพื่อนหรือคนรัก เพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรต้องคิดให้ดีถี่ถ้วน ต้องระมัดระวังข่าวเคราะห์จะเกิดขึ้นกับตนเองในช่วงนี้ และอย่าได้ไปสร้างศัตรูกับใครอย่างเด็ดขาด เพราะชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน จะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น เข้าในลักษณะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดในด้านของคำพูดให้ระมัดระวังเป็นอย่างดี เนื่องจากคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนจะเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นอาจจะทำให้เกิดศัตรูได้โดยที่ไม่รู้ตัว ในช่วงอายุ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ปี อาจจะได้รับโชคลาภเป็นข้าวของเงินทอง หรืออาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ผู้ใหญ่มาจากทิศใต้หรือทิศตะวันออกจะนำโชคลาภมาให้ ช่วงนี้เป็นช่วงวัยเรียนรู้หาประสบการณ์ ซึ่งอาจจะมีเงินทองอยู่บ้าง ด้วยน้ำพักน้ำแรง อายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ปี โดยเฉพาะในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ให้ระมัดระวังอารมณ์ตนเองให้มากๆ ไม่จำเป็นอย่าใช้อารมณ์ใส่คนอื่นอย่างเด็ดขาด เพราะจะเกิดเรื่องเกิดเคราะห์ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ปี เป็นช่วงก้าวเข้าสู่วัยเบญจเพส เป็นช่วงที่มีเคราะห์กรรมให้ระมัดระวังเรื่องของร้อน ระวังจะเสียทรัพย์สิน สูญเสียสิ่งของที่เป็นของใช้ประจำ และต้องระมัดระวังศัตรูผู้ไม่หวังดี คอยที่จะหาโอกาสเข้ามาทำร้าย ในช่วงนี้ยิ่งในช่วงใกล้เข้าสู่วัยเบญจเพสแล้ว จะยิ่งมีโอกาสสูงมากที่ศัตรูจะเข้ามาทำร้าย ดังนั้นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนต้องหมั่นทำบุญเข้าวัดเพื่อเป็นกุศลทางใจจะทำให้ มีสติระมัดระวังตัวเองได้ดี ต่อมาคำทำนายในช่วงกลางของชีวิตคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้นหลังจากเข้าสู่วัยเบญจเพสแล้วไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากอาจจะมีเคราะห์หนักบ้างเบาบ้างแต่คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้นจะเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมักจะพันผ่าอุปสรรคไปได้ด้วยดีส่วนหน้าที่การงานนั้นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนี้หากจะได้รับมอบหมายสิ่งไหนก็ตามจะทำได้อย่างดีเลยทีเดียวส่วนด้านของความรักอาจจะผิดหวังบ้างคู่แท้ของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้นจะเห็นได้ชัดเจนเมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไป ฐานะการเงินการงานในช่วงนี้นั้นถือว่าได้ดิบได้ดีเลยทีเดียว สำหรับโชคชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนถึง ยี่สิบหก ปีให้ระมัดระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการทำงานหนักทั้งทางกายและทางใจจะทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายมากและในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ปีในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานด้านของความรักก็จะสมหวังดังใจคิดใจปรารถนาในช่วงนี้นั้นอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดและเริ่มดีที่สุดของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนและในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ปีให้ระมัดระวังเรื่องทุกข์ใจจากเพศตรงข้ามที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีให้เข้าใจผิดอาจจะมีโชคดีบ้างจากเพื่อนสนิทจะนำโชคลาภมาให้ช่วงอายุ สามสิบเอ็ด ปีถึง สามสิบสอง ปีเป็นช่วงชีวิตเริ่มจะสดใสหน้าที่ตำแหน่งการงานจะดีอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆหรือถ้ามีกิจการเป็นของตนเองชีวิตจะรุ่งเรืองมากการเงินจะคล่องตัวดีสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ส่วนเรื่องของความรักนั้นจะพบคู่แท้และได้แต่งงานสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีข่าวดีเรื่องทายาท ช่วงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปี อาจจะมีการเจ็บป่วยของคนในบ้านต้องแยกกันอยู่กับคู่ครองเนื่องจากหน้าที่ตำแหน่งหรือการงานในช่วงนี้ให้ระมัดระวังศัตรูผู้ไม่หวังดีจะใส่ร้ายป้ายสีทำให้งานที่ทำอยู่เสื่อมเสียระมัดระวังคนผิวดำแดงจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบแปด ปีเป็นช่วงโชคชะตา ดีไปทุกอย่างของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนไม่ว่าจะทำสิ่งไหนก็จะราบรื่นไปเสียหมดถึงจะปิดตาจับหลับตาซื้อซุ่มหยิบซุ่มจับคนที่เกิดในวันนี้ก็จะมีความโชคดีหน้าที่การงานก็จะมีความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ในช่วงนี้นั้น เพราะเป็นช่วงที่ชีวิตรุ่งโรจน์มากมักจะถูกคนเพ่งเล็งอิจฉาริษยาอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียชื่อเสียงในหน้าที่การงานดังนั้นแล้วในช่วงนี้ไม่ควรไว้ใจใครหรือเชื่อใจใครเป็นอันขาดเพราะช่วงชีวิตเจริญก้าวหน้ามักจะมีความโชคร้ายปะปนกันไป ช่วงอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ปีเป็นช่วงที่ดวงชะตาชีวิตดีก็จริงแต่อาจจะเกิดคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลในช่วงนี้ต้องหมั่นทำบุญให้ทานจะเป็นการดีที่สุดช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสี่ ปีเป็นช่วงชะตาชีวิตก้าวหน้าดีมากการเงินการงานก็เริ่มลงตัวฐานะค่อนข้างจะดีช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้ลาภผลจากคนขาวเหลืองจะเข้ามาให้โชคให้ลาภมาในนามเพื่อนสนิทมิตรสหายช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ปีให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยจะมีโชคลาภอยู่บ่อยครั้งให้ลองซื้อลอตเตอรี่มีสิทธิ์มากที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ช่วงอายุ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากทิศตะวันออกคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะทำสิ่งไหนก็จะได้ลาภผลไปเสียหมด ต่อมาคำทำนายโชคชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนในช่วงบั้นปลายของชีวิตจะมีโชคลาภโชคชะตาฐานะชีวิตจะค่อนข้างได้ดิบได้ดีเลยทีเดียวเงินทองอาจจะไม่มากนักแต่อาจจะมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว หลังจากที่ทำงานหนักมามากแล้ว คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนในช่วงบั้นปลายของชีวิตนั้นจะมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานก็เริ่มลงตัว จะเป็นคนที่มีบุญวาสนามาก จะมีลูกหลานรักและกตัญญู คนที่เกิดในวันนี้จะได้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ หลังจากปล่อยวางกับหน้าที่การงานไปเสียหมด จะได้ทำบุญให้ทานแก่สรรพสัตว์และคนยากไร้ ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายโดยรวมแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงช่วงอายุหรือเพศ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังเพื่อเป็นแนวทาง หรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับท่าน โชคชะตานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่กำหนดชะตาชีวิต แต่สิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของคนเรานั้น คือบุญและกรรมที่เรากระทำ เราทำกรรมอะไรก็จะได้เช่นนั้น หากทุกคนทำดีในวันนี้ ก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน หากคำทำนายในช่วงต้นได้ล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วาจีกรรม กายกรรม หรืออคติใดๆก็ตาม ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดอโหสิกรรมให้แก่ผู้จัดทำด้วย สุดท้ายนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี มีความสุข มั่งมีด้วยทรัพย์สินและเงินทอง โชคลาภ ปราศจากโรคภัยด้วยเถิด ถ้าทุกท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ให้กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ และขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมจนจบนะครับ